โอ้ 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 สวัสดีครับพี่น้องผม มื้อนี้ก็พ้อกันอีกคือเก่าแล้วครับ พ่อใหญ่โต่ย อมไว้ เลาะหายิงปลาคือเก่าแล้วพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้สิมาสืบเบิ่งปลาตองกายครับ ระดมคนมาสองสามคน <laughs> เดี๋ยวเอาไปเบิ่งครับเป็นผู้ใด นี่ครับ
ครับ
พรานเต่าครับ พรานเต่ากับพรานแหล่พี่น้อง เฮ็ดยังไงนะ
ได้คุยปะ
โอ้
พรานแหล่ครับ
ปล่อยให้ได้ยุงอีกแล้ว ได้หลุดโบกว่ะพี่น้องเอ้ย นี่ครับ ข้างวัดพี่น้องนี่ อันนี้วัด โอ้ นั่น ปื้อ มันปลาหยังกระแทกละเต้า แม่ เพิ่นขามเลี้ยพี่น้อง เพิ่นขามมาเลี้ยงงัวหรอวะ ปื๊ด ปลาตัวนี้แม่ เป็นปลาอหย่างละพี่น้องเอ้ย นี่แหละครับ อ่าวนี่แหละครับ เป็นสะแทดโค้งมานี่ โค้งมานี่ ไปนี่ โค้งไปนี่ แล้วหม่องนี้เพิ่นก็เฮ็ดวัดครับ เดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งนำกันครับพี่น้อง ปลาตองกายคือแม่นปลาไอ้นั่นแหละ เดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งนำกันครับพี่น้อง ไปครับพี่น้อง พรานแหล่ยิงปลาสูดบัด <laughs> ปลาสูดคือว่าหยังก็ ห่วย ว่ายิงปลาดู มันคล่องติ ใส่ ถอดเสียคือสิลงเนาะ เหลียวเบิ่ง
นี่ก็สิได้ลงกันเลย
จะได้จ้ะ
เกี่ยวตัวนั้น
นี่ล่ะ ไต่ลงกิน
ใช่เลยแหละ แม่นบ่ขาวๆ น่ะ
ปลาสูด
ปลาสูดคือปลาหยัง
ว่าปลาสูดมันก็ดิ้นแฮงแต่เด้
เป็นลายๆ เลย
โอ้ ขาวๆ พี่น้องเห็นหางอยู่ ปลาสูดละ นั่น ติ่งอยู่เฮือตะเพียนเลย
ยังยิงถือนี่เลย
แม่น ยิงถืกแล้ว
ปลาสูด แต่ว่าปิดตะกีบก็ดิ้นแฮงน่ะ คือถืกสองบ่
ติ่งอยู่พี่น้อง เดี๋ยวพรานแหล่สิลงไปเอาครับ
ช่วงไหนวะ
ไปแล้วครับพี่น้อง <laughs> ยิงเองลงเองครับ ปุ๊ด <laughs> ติดอยู่หั่นเด้ อยู่งานใหญ่ๆ
น้ำลึกบ่มึง
ห่วย ถามไปแล้วไปสิลูก ไปสิขั้นเคยลง นั่นเด้ ปลาอยู่หั่นน่ะ เห็นอยู่ เห็นอยู่ ฮะ เออ นั่นอยู่ซื่อมือไปนั่น นั่นแหละปลาอยู่ เออ นั่น เออ ปลาสูดขึ้นไปยัง
ปลาสูดเขาเป็นจังซี่
มันเป็นจังได๋
ปลาสูดหลุดมองป่ะน่ะ
ฮะ
ปลาสูดหลุดมองอยู่
สูดหลุดมองนั่นแหละ หลุดมองนั่นแหละ หลุดมองคือหลุดมองก่อน
หลุดมอง เก็ดออกมาเนี่ย
เก็ดบ่มี โอ้ย ก็เจ้าของยิงมัน <laughs> มันก็สิแตกพัก
ปืนไปไกลแท้
ถกๆ มาเพียง มันก็ทะลุไปโลดแล้ว กำลังเอาอยู่พี่น้อง ปลาสูดปะนะ โอ้ นึกว่ามันปลาโด
ปลาอิหยังมันบ่อนหมู่ใหญ่ เห็นโตขาวผาบเลยเด้
ปลาตองไก่
โอ้ นี่แต่บักใหญ่ๆ เด้
แม่น ยิงบ่ทัน ยิงบ่ทัน
โอ้
ยิงทันอยู่ แต่ยิงทันก็บ่ถืก
คันน้ำลงนี่ หมู่สุดนี่ คือว่าสิหาดังใหญ่มา ให้หมู่มาซอยกันเด้อเด้ เบิ่งมัน
ปลาสูด
สุดลงมาดู พูดล่ะ พูดล่ะ เห็นบ่
เห็นอยู่
พูดล่ะ
ปลาสูดคือห้อยมอง
อ๋อ มันก็เก็ดหล่อนกันละ มันเก็ดหล่อน มันถืกปืนเนาะ โอ้ หนึ่งแต้มแล้วครับพี่น้อง พลาดแหละ <laughs> เก็ดหล่อนเลย นี่เราได้เก็ดหล่อน ช่วงว่าปลาเก็ดหล่อน ก็เก็ดหล่อนกันเลย ถืกปืนเนาะ โอ้ แม่ใหญ่จนไหม มันดิ้น
ห้อยหลุด คือห้อยหลุดมองเขานี่
แม่นบ่
เนี่ย มันก็สิบาดไปทั่วทีปเนาะ
เสือ
ว่านี่ กับหน้าห้อง โอ้ย มีแต่จังซี่
ห้อยบาด ห้อยกัดกันเลย ตัวใหญ่เติบพี่น้อง เอ้า แต้มหนึ่งครับ มาพี่น้องมา เข้าพุ่มไม้ครับ ใช้เวลาถางเป็นชั่วโมงกว่าๆ ว่าสิยิงปลาตองกายบ่ได้ยิงดอกพี่น้องเอ้ย บ่เป็นตาได้กิน <laughs> เข้าหายิงปลาโดดีกว่า สิมืดแน่เด้อพี่น้องเอ้ยนี่ พรานเต่าก็อยู่แถวใดวะ แถวนี้บ่ เต่า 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 ห่วย วานอยู่ไกลไหม โอ้ ปลาพี่น้องเอ้ย ปลาโดนี่ตัวงามๆ ครับ อยู่ใต้นี่บ่รู้ว่าในกล้องเห็นบ่เด้อ มันหก มันหนา มันหนาพี่น้อง ขนาดถางออกแล้วยังหนาอยู่ ขึ้นพี่ก็ขึ้นพี่น้อง ปลาโดหลายตัวอยู่ครับ ใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย ตัวบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย
นี่แซ่บอ่ะ
โอ้ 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 แม่ โอ้ เฮ้ย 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 โอ้ย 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 เศร้าดึงแล้วตอนนี้ ยังอยู่ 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 โอ้ ปลาดู
3 โลเด้
เดี๋ยวไปสิฮู้จัก
ดึงขึ้นมา
ดึง สาวอยู่นี่เด้ เดี๋ยว ต้องสาวเข้ามาทีละน้อย ของแท้เลยเฮ้ย โอ้
เขามีหยังติ
มีจักเดี๋ยว ยันมันหลุด ยันมันหลุด ต้องเล่นนำเขาก่อน โอ้ย ขึ้นทางไหนล่ะเฮ้ย พี่ติ บ่มันคลองติบัดนี้ อุ้ย หะใหม่เด้นี่ โอ้ คือดังปัดบนึงแหละ หุ้ย ของใหม่เหรอวะเฮ้ย
ไม่น่ากูดูอยู่ต้น มึงดึงบ่น่ะ
เออ
มึงดึงบ่
โอ้
เราดึงบ่
มันหลุดแล้วติพี่น้องเลยบัด พี่น้องสิได้ลงเอาละ ให้พรานแหล่จับอยู่ทางนอกพุ้น เดี๋ยวสิออกไปทางนอกพี่น้อง พ้อกันทางนอกพุ้นละ แก้อูก่อน เดี๋ยวให้พรานเต่าเลียมาอยู่พี่น้อง เดี๋ยวพ้อกันข้างนอกครับ กำลังพายเรือมาอยู่พู้นเหรอวะ โอ้ ใกล้สิฮอดแล้วพี่น้อง เออ สิมาฮอดพอดี พรานแหล่จับไว้อยู่ <laughs> เศร้าแล้ว ยิ่งในอุ้มใหม่นี่ โอ้ย เอายากพี่น้องเอ้ย ไป พ้อกันข้างนอก พรานเต่ามาฮอดตัว นี่แหละ โอ้ย หลุดซ้ำพี่น้องเอ้ย พรานเต่าว่าหลุดแล้วพะนะ โอ้ ตาย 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 ฮอดบ่ได้มุดซ้ำพี่น้องเอ้ย ใช้ไอ้พายเฮือมาอย่างดี โอ้ย หลุดซ้ำพี่น้องเอ้ย ปลาตัวบักใหญ่บ่แม่นตัวน้อย ลูกโง่เลย กลางงางเลย ปื๊ด ไม่โง่แฮงแท้ ปื๊ด โอ้ย อุ้ย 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 อุ้ย
ตัวใหญ่แล้ว ตัวใหญ่คักอยู่นี่เนาะ
ตาย ตาย
3 โล 4 โลได้บ่
ก็สิพูดแล้ว
คิดว่านะ
ป๊าด ตะเหลียใจสะบันพี่น้องเอ้ย ลูกโง่ลงงงเลย
จับเชือกดึงให้ยกขึ้น เห็นแต่ไอ้ลูกดอกของงาไว้แค่ได้
โอ้ ดึงแฮงคือหยังเด้ ดึงหลอดปั๊บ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 ไป ดึงคนจนโยกน้ำ โอ้ นี่จังๆ หลุดซ้ำพี่น้องเอ้ย ถืกเต็มๆ เหลือแต่ปลา โอ้ พาแหล่ได้สองตัวนี่ โจมมาเลย เฮ้ย ปลาดุกตัวหนึ่งเลย กับปลาสูดตัวนั้นเลย โอ้ หัดเต่าได้ตัว โอ้ ปื๊ด โอ้ ปลาโดประมาณกิโลกว่า ปลาสูดแม่นั่นล่ะ บ่ใหญ่ปานใดดอก กิโลกว่า โอ้ย หลุดพี่น้องเอ้ย
ตัวใหญ่
หมานแต่พรานแหล่พี่น้องมื้อนี้
ตัวใหญ่มันขึ้นซับกัน
ปื๊ด ใส่ละลูกดอกเนี่ย ปื๊ด ยิ่งหันหน้าให้เต็มๆ ดิ้นดึงคัก ดึงตามที่เห็นเลยพี่น้องเอ้ย
เหล็กดิบจังได๋มันงอได้ปานนี้วะ
โอ้ย งอมันก็บ่มีปัญหาดอก คันมันบ่หลุดนะ ปลาหลุดติ ตะนายไหล โอ้ย ขึ้นมาพี้ก่อน
ถือบ่
พรานเต่า ขึ้นมานี่ก่อน
กระโดดดึกมัน
เอาครับพี่น้อง บ่หมานเลยมื้อนี้ หมานแต่พรานแหล่ผู้เดียว พรานแหล่เป็นพระเอกครับมื้อนี้
สองแต้ม
ได้สองแต้มอะ โอ้ย มาตรฐานว่ะ ปลาดูตัวหนึ่งกับปลาสูดตัวหนึ่ง พรานเต่าก็บวชครับมื้อนี้
บวช บวชคือกันครับมื้อนี้
บวชเลย โอ้ย ไปอมกันหลุดบาดนี้พี่น้องเอ้ย
ยิงปลาสามเทื่อบ่ถืกจักเทื่อ
ปื๊ด แต่เสียดายพี่น้องเอ้ย ปลาดูตัวเมื่อกี้นี่ ดึงคนจนว่า โอ้ ยิงจักเทื่อก่อ
ยิงสามเทื่อ บ่ถืกจักเทื่อ
บ่ถืกจักเทื่อมื้อนี้ <laughs> โอ้ ได้สัตว์ทีเดียวหลุดซ้ำพี่น้องเอ้ย สิหมานซ้ำนี่แหละครับพี่น้องมื้อนี้ มื้อนี้บ่หมานแล้ว เดี๋ยวมื้อหน้าเขาจังสิมาแก้มือใหม่ ตะเว็นก็บ่ทันจำปานใดดอก แต่ว่าสิพอ <laughs> บ่ไหว ปลาตองกายก็บ่ได้ยิง ขึ้นหลายคัก ขึ้นอยู่กลางแท้ๆ พี่น้องเอ้ย
มีตัวใหญ่ครับๆ
มีแต่บักใหญ่
5 โล 7 โล โอ้
โอ้ ปลาตองกายตัวใหญ่ดีพี่น้อง แต่ว่ายิงยาก
ผู้ใดยิงแม่นเอาไปยิงได้ครับ แล้วลำตัวแท้มาหาไฟอมรถ ให้ไฟอมพามา
ตองกายนี่
เออ
ปลาตองกายนี่คักอีหลีพี่น้อง
หลายครับ
บุ๊บขึ้นแต่ละรอบ
เออ คักขนาด เอาครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิเอาส่ำนี้แหละครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจั่งค่อยพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง ไป เข้าบ้าน หมานตั้งแต่พรานแหล่ครับมื้อนี้ ไป
อมคือเก่า
พ้อกันใหม่คลิปหน้า